สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาทำ time lapse กันนะครับ ซึ่ง time lapse ที่ผมทำให้ดูนี้จะมี time lapse fast 50 กับ fast 100 นะครับ ก็คือเร่งความเร็วขึ้นเท่ากับ 50 นะครับ แล้วก็ความเร็วเท่ากับ 100 ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละคลิปนะครับที่ผมทำไป อันนี้ดูคลิป track 2ก่อนนะครับ ก็คือ track นี้นะครับ track บนเนี่ย อันนี้ก็คือตั้งค่า speed อยู่ที่ 50 นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับโอเค อันนี้เวลาอยู่ที่ 39 sec กว่าๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดู speed ที่ผมตั้งไปที่ 100 นะครับ อันนี้จะเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับ fast 100x นะครับ ก็ลองเล่นดูครับ อันนี้ก็จะล่น ลงมาไวอีกนะครับ ก็คืออยู่ที่ 10 กว่า sec นะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ คือให้นำวิดีโอลงมาที่ track เลยนะครับ เนี่ยครับเวลาวิดีโอที่ผมถ่ายจริงๆอยู่ที่ 33 นาทีนะครับ ทีนี้เราไปทำ time lapse นะครับ ถ้า 50 ก็อยู่ที่ 30 กว่า sec แล้วก็ถ้า 100 ก็จะอยู่ที่ 19 กว่า sec นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำ time lapse วิดีโอตัวนี้กันเลยนะครับมันจะมีอยู่ช่วงท้ายๆที่ผมตัดออกนะ ช่วงตรงนี้โอเค ผมตัดทิ้งไป มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 32 นาทีนะครับทีนี้การทำ time lapse นะครับ ก็ให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ Speed and Duration นะครับ อันนี้ผมจะทำ100 เลยนะครับ แล้วคลิกโอเค ทีนี้ก็จะเห็นว่าจาก 30 กว่านาทีนะครับ ก็เหลือแค่ 19 sec เองนะครับ อันนี้ก็ล่นเวลามาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ลองเล่นดู ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับนี้เราจะสามารถทำซ้ำได้อีกหรือเปล่านะครับ ทีนี้การจะทำ time lapse ตรงนี้นะครับ มันไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คือลองเข้าไปดูนะครับ เห็นนะครับ มันจะเต็มสเกลแล้ว ถ้าจะทำซ้ำนะครับ ก็คือต้อง export ที่เราทำ time lapse นี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วนำตัว เสร็จแล้วค่อยนำเข้ามาทำ time lapse อีกครั้งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้ผม export ออกไปแล้วนะครับ โดยการทำ time lapse อยู่ที่ 100 นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย ก็คลิกขวาเข้าไปแล้วคลิกซ้าย เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะกลับมาที่ 1 ซึ่งอันนี้ผมทำ time lapse ไปแล้วนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยว ไปเพิ่มซัก เอาแค่ 20 พอเนาะ เพราะว่าเราทำไป 100 แล้ว สัก 20 นะครับ เห็นไหมครับล่นออกมาเพียบเลย จะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ 1 sec เองนะครับผม ซึ่งภาพที่ออกมาก็จะประมาณนี้ คือจะมองเห็นรายละเอียด ไม่ค่อยทันนะครับ ฉะนั้น จะอยู่ที่ 100 กำลังพอดีนะครับผม ซึ่ง 100 ในที่นี้ก็คือ วิดีโอต้นฉบับ ก็อยู่ที่ 30 กว่านาทีนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ที่เหลือก็ใส่เทคใส่เอฟเฟกต์นะครับ เพื่อให้ดูเพลิดเพลินยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่อีกคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม